เปื้อนตลอดอะเสื้ออะ
เออไม่รู้อ่ะก็คิดไว้แล้วไงว่าต้องเข้าห้องแอร์อยู่แล้ว
แอร์ข้างในมันหนาวมากเหรอเฮ้ยตัวนั้นน่ารักมากเลยอะมาอีกแล้วอะ
อะไร
หมา
วันไหนไปว่างบ้าง
เอา
ไม่มีนะพรุ่งนี้อ่ะ
วันอาทิตย์
ซ้อม พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ซ้อมอะ
พรุ่งนี้ซ้อมพรุ่งนี้เปิดห้องซ้อมไงใช่ปะ
เออไม่ใช่มานี่หรอ
เออใช่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เปิดห้องซ้อมใช่ไหมถ่ายรายการปะ
พรุ่งนี้เปิดห้องซ้อม
ใช่
ถ่ายที่นี่มั้ง
ใช่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ไม่ถ่ายที่นี่เหรอ
ไม่รู้
ใบไม่รู้แล้วพี่จะรู้ไหมอะ
ออฟฟิศไม่ใช่เหรอ ในคิวลงออฟฟิศปะ
เออถ่ายที่นี่มั้ง
อ่าถ้างั้นก็ตรงนี้ที่นี่แหละ
แต่เห็นใครบอกอ่ะไอซ์บอก
อืมก็ถ่ายเปิดห้องซ้อมเสร็จก็ซ้อมต่อเลยนี่ที่
อืม
ไม่ก็คือเปิดห้องซ้อมอ่ะก็ซ้อมไปด้วยแล้วเขาก็ถ่ายรายการไปด้วยไง
นี่อ่ะ แล้วก็มีล็อตตอนเย็นอีกรอบนึงอ่ะ
เป็นอันเดียวกันแหละเขาเปิดห้องซ้อมคือ
ตารางอ่ะอ่า
day and night
อ๋อ day night เหรอ
ทั้งวันมากี่โมง
ทั้งวัน
เสร็จแล้ว
ได้อ่านหนังสือไหมเนี่ยพรุ่งวันจันทร์สอบ
เอกี่ตัว เอกี่ตัว
เออ
ฮะ
เอกี่ตัว
ตัวเดียวพอ
เอ้ย
มักน้อยเนาะ
เอไบอันพอ
ไปอ้านน่ะเห
เอ
เออะ
รอ
ไอ้
้ย
วิชาอื่นยาก ไม่รู้อ่ะเราไม่รู้นิสัยอาจารย์ไงว่าแกปล่อยเกรดหรือเปล่า
เป็นเกณฑ์มั้งเป็นเขาเป็นเกณฑ์หรือเป็น
เมื่อวานมีแค่สามข้อเองเขียนสามข้อแต่โหทำให้อยู่ในนั้นได้สักเป็นชั่วโมงอ่ะ เก่งมากเลยอาจารย์
ทำให้นึกไม่ออกว่าจะเขียนอะไรดีใช่ไหม
มันต้องถามว่าเขียนถูกประเด็นที่เขาถามหรือเปล่า
เคยไหมแบบว่าเขียนแบบว่าบรรยายแบบเยอะ
เข้าใจปะ
บรรทัดอะไรอย่างเงี้ย
มากแต่แบบไม่มีประเด็น
เข้าใจที่เขาถาม
ใช่
เขียนไปแล้วหลับไปแล้วตื่นมาเขียนต่อ
เขียนต่อไม่ได้ ขอขอคะแนนผมเถอะครับ
จริงเหรอ ได้เอด้วยนะ
เออ
ได้เอด้วยนะ อ๋ออ๋อนี่คือตัวเองใช่ไหมเป็นมาแล้ว
นี่คือตัวเองบอกตัวเอง
ไบร์ทพี่มีอะไรจะขอร้องอย่างหนึ่งได้ปะเวลาทวิตอะอย่าใส่อีโมเยอะได้ปะ
ทำไมอ่ะ
มอง
แอน
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ดรอยมันไม่เห็น
บรรยายบ้างก็ได้เลย
อยากแคร์ไว้อยากแคร์
เออ
แอนดรอยไม่เห็น
ไม่
ไม่มี
แอนดรอยไม่
เห็น
ไม่มีคำพูดเลยมาแต่สี่เหลี่ยมโอ
เห็น
เออ
เค
น่าสงสารจัง
แล้วก็แบบ
เดี๋ยวมีคนแคปให้อยู่แล้วนี่
อุ้ยต้องขอบอกว่า
แต่มันช้าไง
ช่วยด้วย
ก็บอกว่า
ช่วยด้วย
ก็บอกเวลาเขาแคปก็บอกเพื่อซัมซุง
เอาไว้ไปเล่นบาสเหรอ
แอนดรอยด้วย
ไม่ก็เรียกว่าเพื่อ Android
ที่ไหน
เพื่อนน้องแอนใช่ไหม
ที่ ที่คอนโดไอเจมส์
อ๋อ
ได้เล่นสมใจเลยนะ
ไอเจมาอยู่ด้วยสองวันนี่
อะไรนะ
<laughs> แกสองวันเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
อุ๊ย
มีความสุข
เดี๋ยวมันลงมาแล้วไง ลงทุ่งสงแล้ว
อ๋อ
ตกลงเมื่อวานรถติดไหม
อ๋อมาจาก
ไปเมเจอร์
โคตร
มาจากต่างจังหวัดเลยเหรอ
เพราะวันศุกร์อะศุกร์เย็น
อยู่ที่มสว เทอมไงเดี๋ยวจะลง
ตอนแรกผ่านเกษตรนี่แบบ โอ้ สบายไว้ยวันนี้ทำไมไม่ติดนะเนี่ย มันไม่ติดเลยนะ มันไม่ติดเลยนะ ขับสบายเลย ไปถึงปลายปลายอ่ะ โอ้โห
ก่อนเลี้ยวเข้า
ไอปลายปลายก่อนเลี้ยวน่ะ
พหลน่ะ
ไฟแดงอ่ะห้านาทีอ่ะ กว่าจะปล่อยอ่ะ
โรงพยาบาลนานกว่านี้
แถวนั้นมันสิบนาทีนะเสรีไทย
ก็พ่อ
บ้
เออ
ไม่
า
พ่อ
ส
บ่นเลยจริง
เนทอะ ออกจากบ้านออกจากคอนโดอะทุ่มหนึ่งอะ
สามรอบไฟแดงไปไม่ได้ไปเลย
อืม
มาถึงสามทุ่มครึ่ง
สิบห้าไฟแดงยังไม่ผ่านเลยบางที
โอ้โห
ดาของแถวนี้แยกรัชดา
แต่สนามเป้าไงไปกับสนามเป้าไม่เสรีชัยอ่ะสิบไฟแดงอ่ะบางที
เจ้าหัวผมบ้านจะคนละเรื่อง
ทำไมคืออะไรทำไมมันต้องปล่อยช้าอย่างนั้นอ่ะ
ไม้มันทนได้ไงเนี่ย
คือแถวนั้นมันสามสามสอนอ
แถวนั้นมันไฟแดงวนเยอะมันก็
มันมีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้า
โคตรเซ็งเลยอ่ะไอ้นั่นอ่ะ
ประมาณเจ็ดเจ็ดเจ็ดหรือแปดไฟแดงอะ
ยาว
ตอนแรกของไบค์ก็ห้าถึงหกนาทีอ่ะ ก็นั่ง นั่งรอ ปล่อยยี่สิบวิ
นั่นแหละ
เข้าเกียร์ทันไหม
นั่นแหละ
เออ
แล้วเราก็อยู่ท้ายๆไง
ย่าดิ
มัวอะไรก็ของไม่มีที่ให้ขับ
ร้อนมากเลย
ขนาดแบบเราว่าเราอยู่หน้าไฟโอ้สวัสดีครับ
ไปสวัสดีครับ
โอ้โห
ขนาดว่าอยู่หน้าไฟแดงอะนะ ปล่อยเขียวปุ๊บเกือบออกไม่ทันอ่ะ
แดงละ
แดงเลยอ่ะ ต้องแบบพาไปอ่ะ
ห้ามเผลอห้ามเผลอ
โหดมากเลยทำไมโหดขนาดนั้น
ไปเรื่อย
เมื่อวานไปทันไหมเมื่อวานไปทันไหม
ทุ่มครึ่งแล้วอ่ะถึง
นาน ไม่นานมากนะชั่วโมง
นาน
ออกออกก็หกโมงครึ่งแล้วเนาะ
ๆเออแต่ดูแล้วจริงๆข้างในมันถอดได้นะ
กว่า
เอ๊ะ
ข้างในมันถอดได้จริงๆแหละ
เนทบอกว่าชั่วโมง
ไม่แต่มันมีแค่ข้างหน้าเองแล้วข้างหลังก็เป็นเสื้อหนังเลย
ชั่วโมงกว่าก็ถือว่านานแล้ว
เออ มันข้างหน้ามันเป็นแค่ไอ้นี่ ใช่
อยู่เรื่องส่งสิบนาที
ไอ้ตรงคออีกอะ
ไอ้ตะกี้คุยนั่นเขาแหมปั่นจักรยาน
คอตรงคออีกหน่อยนึงเออร้อนตรงคอ
ก็ต้องร้อนออก นารานาราธิวาสฉิวอันนี้
เพราะว่ามันเป็น
สงนั้นนาราธิวาสว่าอะไรเงี้ย พี่สี่มาเป็นสี่เหลี่ยม
เห็นไหมพี่ซี่ก็ไม่เห็น
ไว้ทวิตเหรอ
เชื่อไหมไปอยู่ทุ่งสงอ่ะมันไม่รู้จักสถานที่
เออ ไอ นั่นน่ะ
ไม่รู้ว่าน้องทวิต
ไม่ไปไหนเลยอ่ะ
ไอลูกหัวเราะอะ
ป๊าป๊ามาม้าก็ไม่เที่ยวอ่ะ พอป๊าป๊าพักก็อยากอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปก็ไปห้าง ไม่เคยไปไหนเลยไม่รู้เรื่องเลย
ใครเหรอ
หาจะไปห้าง นครอ่ะ
นี่ไปในเมือง
อ่า
พอมาอยู่กรุงเทพปุ๊บอยู่บ้านไม่ติดเลย
อยู่บ้านร้อน
เดี๋ยวว่า
อยู่รถติดพอชวนไปก็อาทิตย์ก็ไปสวน
ไม่ทวิตอะไรของมัน
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไปสวนอะไร ร้อน
นั่นนะ
ก็ไปก็อยากไปห้างเลยอะ
ๆโอ้ในหัว
ไปสวนน่าเบื่อ
แต่คือถ้าเกิดไม่ดูอะไรมันก็ไม่มีอะไรอะสวน
สวนยางน่ากลัวจะตาย
ไม่ได้เคยไปเคยไป
หมดยางต้องไปตอนเร็วเลย
ไม่เคยไปพวกสวนอ่ะ
พี่อะเคยหลงเข้าไปในสวนยาง หาทางออกไม่ถูก ขับรถเข้าไป ว่าเอาทางไหนวะ
มันไม่มีอะไรทำอ่ะไว้ไม่มีอะไรทำ
ไปก็ไปกรีดยางนี่
อุ้ย
ระยะระยะ
ไปก็ไปขุด
น่าเบื่อได้อยู่ยังไปเดินลุยป่าอยู่
ไปต้องการเสียง
เพราะฝนต้องเข้าตั้งแต่มืดๆไม่เหรอ
แล้วเคยเข้าเหรอ
กรีดยางตอนเช้ามืด
เคยเดินลุยป่า
พอตีสามอ่ะ
อืม
ตอนแรกเข้าค่าย
ไปกับป้านี่แหละ
อ๋อ
เหนื่อย
เป็นรอดอนี่ก็โอ้โห
ข้าว
ป้ายเทพอ่ะเกือบตายให้เทพ ขับมอไซค์ไปเจ็ดไปสิบกิโลอ่ะ
อ่ะ
โอ้โห
ไม่ขับมอเตอร์ไซค์แต่ตัวไม่ดำ
สิบกิโลอ่ะค่ายเทพอ่ะ
ขับเองได้เหรอ
ไบร์ททำไมทำไมไบร์ททวิตรูปนั้นน่ะ
ขับไป ไม่รู้อ่ะ เขาบอกให้ทวิตไงไปก็ทวิตอะไรอ๋อหัวเราะไปแล้วกัน
อ๋อ
ฮะ
หัวเราะหรือร้องไห้ก็บอกร้องไห้นะ
หัวเราะทำไม น้ำตาหยดแม่หยดแม่หัวล้อหัวล้อ
หัวเราะ
หัวเราะจนน้ำตาไหล
เออน้ำตาเล็ดอ่ะพี่ก็
หัวเราะจนน้ำตาเล็ด
อืม
ไบร์ทเป็นอะไรว่าร้องไห้
พี่แค่อยากรู้ว่า
เออลูกฉันเป็นอะไรวะ
พี่แค่อยากรู้ว่า มาสื่อคือสื่อใบจะสื่ออะไร คือใบสื่ออะไรเหรอ
ฉันก็เลยบอกว่าสงสัยไบร์ทมาไม่เจอใคร
ที่ทวิตแบบเนี้ย
หัวเราะ
แค่เนี้ย
หัวเราะหัวเราะเหรออ้าวตายแล้วคน
หัวล้อคนมาไม่ทัน
อ๋อหัวเราะคนเราไม่ทัน
แก่
อารมณ์ดีเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไอเราก็ดูไบร์ท
อ๋อ
คือวันหลังมีคำพูดก่อนแล้วค่อยอีโมก็ได้
ร้องไห้ เออจริง
ไม่รู้ไม่รู้พิมพ์อะไรดี
ดูไปดูดิ ไลน์เขาไปบอกไบร์ทฉันเป็นอะไรร้องไห้
อากาศดีจังแล้วก็หัวเราะก็ได้
ไม่ไม่รู้พิมพ์อะไร ไว้ยังงงเลยคนที่มันทวิตกันเยอะๆทวิตอะไร
เออเมื่อวานตกรอบมา
อ้าวเวรละเหมือนด่ากูเลย
เออฉันก็ ไปไลน์ตามห้องเขาถามไบร์ทเป็นอะไร
ทวิตอะไรอ่ะไว้ไม่รู้อ่ะ
ทวีตทุกอย่างที่อยากที่อยากอันเนี้ยเลยเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอา เหมือนเหมือนเล่าอะไรคนอื่นฟังอะไปเจอโอ๊ยรถติดจังอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเหมือนที่แบบไฟแดง
แบบว่าเจอผู้ชายหล่อๆก็เข้าไปกรี๊ดอ้าว
เออ
ไฟเขียวยี่สิบวิเองอะไร
อย่างเงี้ย
เออเออ
อย่างเงี้ย
ไฟแดงไฟไฟเขียวปล่อยยี่สิบวิเองอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวจะไปแล้วเนี่ย
บ่นอะทวิตคือการบ่นนะโอเคปะ
ติมเหรอ
กินไหมกินไหมล่ะ
กินติม
หลายกิ้งแล้ว
มีขนมปังไหมฮะ
ขนมปังไหมคะพี่ว่าอยากลูกมะพร้าวอ่ะ ถามว่าทำไอติมมะพร้าว
อ๋อไอติมมะพร้าวเหรอ
ครับ
อ๋อใส่ในมะพร้าวเลยเหรอ
ไอติมมะพร้าวอ่อน
ช่วย มาบ้างไง ไม่มาอ่ะพ่อพ่อ
อ่ะแต่จะติดกันเองซะแล้วพี่
อยากไปงานน้ำหอมมาก
อะไรอ่ะน้ำหอมมีอะไร
งานน้ำหอมซอมางานน้ำหอม
ที่ไหนอ่ะ
ที่เมืองไทยไง
น้ำหอมของอะไร
ของทูเอ้ย
จ๋า
ไปอะดูอยู่คนเดียวเออใช่เมื่อวานตกรอบว่ะห้านาทีเองไบร์ทอะ
ไม่ใช่ของทู น้ำหอมอะไรสักอย่าง เจเจเจ ไม่ทัน
เมื่อเมื่อวาน
ไม่เจ อุ้ยคุณตกรอบตั้งสามชั่วโมง
ไบร์ทไปห้านาทีเองอะ
พี่ยานั่งรออยู่กัน
ร้อน
เออนั่งรอ
รูดซิปลงมาหน่อยดิ
โอ้ยทำหน้า
แล้วทำไมไม่เอาเสื้อปายามาใส่ล่ะ
รูดซิปลงมานิดนึงนะ
เห็นหรือยัง
เออ
ปายาบอกว่าให้ใส่นะลูก
มันเป็นยังไงอ่ะ
สีฟ้าส้ม
อ๋ออ๋อเหรอ
ฉันบอกปายาไบร์ทมันจะใส่ไหมอะใส่ไบร์ทใส่อยู่แล้วแหละปายา
ไม่ใส่ไปปลุกป่าใช่
เอาให้ล่วงนะไบร์ท เราแล้วติดเฟรมเลย
ไอเราว่าเฮ้ยเขาก็มาถามว่าไบร์ทเป็นอะไรร้องไห้ฉันก็บอกไบร์ทเป็นอะไรวะร้องไห้.
อะไรนะ